Welcome to Health Wise, the podcast where each episode takes you on a journey to discover the best tips for nurturing your body and mind. Let's walk together toward a life of better.
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ health wise podcast วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนอาจเคยรู้สึก นั่นคืออาการสมองปลาทอง หรือการลืมง่าย และบางครั้งพูดแล้วลิ้นพัน เคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้ และที่สำคัญ วิธีแก้ไขนั้นทำได้อย่างไร มาร่วมค้นหากันครับ สาเหตุที่ทำให้คุณรู้สึกเบลอ และลืมง่าย หรือที่เราเรียกว่าสมองปลาทอง หนึ่ง การนอนหลับไม่เพียงพอ การนอนหลับเป็นช่วงเวลาที่สมองฟื้นฟูตัวเอง และกำจัดสารพิษที่สะสมจากการทำงานในระหว่างวัน หนึ่งในสารพิษที่สำคัญคือโปรตีนเบต้าอะไมลอยด์ซึ่งถ้าสะสมในสมองมากเกินไป อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคอัลไซเมอร์ นอกจากนี้ การนอนหลับยังช่วยให้สมองจัดเก็บข้อมูลที่เราเรียนรู้ในแต่ละวัน หากเรานอนไม่พอ สมองจะทำงานได้ไม่เต็มที่ ทำให้เรารู้สึกเบลอ ลืมง่าย หรือแม้กระทั่งพูดแล้วลิ้นพัน การบริโภคคาเฟอีนในช่วงบ่าย แม้ว่าจะผ่านไปหลายชั่วโมง แล้วก็ยังสามารถส่งผลต่อคุณภาพการนอนหลับลึกได้ เพราะแม้คาเฟอีนจะหมดฤทธิ์แล้วในแง่ของการทำให้ตื่นตัว แต่ปริมาณคาเฟอีนเล็กน้อยที่ยังคงอยู่ในร่างกายสามารถรบกวนวงจรการหลับลึก ทำให้เราตื่นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่นเต็มที่ การนอนที่ไม่มีคุณภาพนี้ส่งผลให้สมองไม่ฟื้นฟูได้เต็มที่ จึงทำให้รู้สึกเหมือนมีอาการ สมองปลาทอง ลืมง่ายและเบลอตลอดวัน สอง ความเครียดสะสม เมื่อเรารู้สึกเครียด ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนที่เรียกว่าคอร์ติซอลออกมา คอร์ติซอลทำหน้าที่เหมือนเป็นสัญญาณเตือนภัยให้ร่างกายเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์เครียด เช่น เพิ่มพลังงาน เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด และช่วยให้ร่างกายทำงานได้เร็วขึ้นในสถานการณ์ฉุกเฉิน แต่หากมีคอร์ติซอลอยู่ในร่างกายเป็นเวลานานจากความเครียดสะสม สมองของเราจะได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับความจำและการเรียนรู้ อธิบายง่ายๆ คือคอร์ติซอลช่วยให้เราตื่นตัวเมื่อต้องเจอกับความเครียด แต่ถ้ามีมากเกินไป จะทำให้สมองเหนื่อยล้า และทำให้เราเริ่มลืมง่าย คิดช้าลง และพูดไม่ชัดเพราะสมองทำงานไม่เต็มที่ นอกจากนี้ความเครียดที่มากเกินไปยังทำให้สมองไม่สามารถผ่อนคลายได้ ส่งผลให้สมองของเราทำงานได้ไม่ดีเหมือนเดิม คล้ายกับการทำงานหนัก สาม การขาดสารอาหารที่จำเป็น สมองต้องการสารอาหารที่เพียงพอเพื่อทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การขาดสารอาหารสำคัญ เช่น โอเมก้าสาม และวิตามิน บี จะทำให้การประมวลผลของสมองลดลง ส่งผลให้เรารู้สึกเบลอ ลืมง่าย และพูดไม่ชัดได้ครับ วิธีปรับสมองให้ชัดเจน และลดอาการสมองปลาทองทำยังไงได้บ้าง หนึ่ง นอนหลับให้เพียงพอ ควรนอนหลับอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน เพื่อให้สมองได้พักผ่อนและฟื้นฟูตัวเอง งานวิจัยจาก National Sleep Foundation แนะนำว่าการนอนหลับที่เพียงพอจะช่วยลดอาการสมองปลาทองได้ สอง จัดการความเครียด การลดความเครียดจะช่วยให้สมองทำงานได้ดีขึ้น ลองหาวิธีที่เหมาะกับตัวคุณเอง เช่น การนั่งสมาธิ การออกกำลังกาย หรือทำกิจกรรมที่คุณชอบ สาม ทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสมอง เพิ่มสารอาหารสำคัญ เช่น โอเมก้า สาม และวิตามิน บี ในอาหาร เช่น ปลาที่มีไขมันดี ถั่ว และผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ จะช่วยเสริมสร้างสมองและลดอาการลืมง่าย และลิ้นพันได้ สี่ ลดการใช้โทรศัพท์และอุปกรณ์ดิจิทัล การพักสายตาจากหน้าจอและให้สมองได้พักเป็นระยะระยะ จะช่วยลดความเหนื่อยล้า และทำให้สมองคิดและพูดได้ชัดเจนขึ้น หรือการลืมง่ายลิ้นพัน อาจเป็นสัญญาณที่บอกว่าสมองของเราต้องการการดูแลเพิ่มขึ้นครับ และการดูแลสมองนั้นเริ่มได้ง่าย ๆ ด้วยการปรับพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน หวังว่าวันนี้จะทำให้คุณได้แรงบันดาลใจในการดูแลตัวเอง ขอบคุณที่มารับฟังกัน เราพบกันใหม่ใน Healthwise ตอนต่อไป สวัสดีครับ